ข่อยบ่ได้เป็นคนกับมอมบะอันหนาเด้ข่อยนี่ถือฝนข่อยเป็นหวัดโลดตัว อ่อมผักขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กใส่ เครื่อง พริกใส่ก่อนพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อันนี้คือเอ็นหมู
จ้าเอ็นหมู
ผักขี้เหล็กต้มแล้วใส่ผักแล้ว แต่ว่าหม้อเตา
ผักมันเปื่อยเปื่อยพี่น้อง
แต่ว่าเตาแก๊ส
อันผักขี้เหล็กเปื่อยขอก็เลยใส่เลย
เตาแก๊สบ่ได้อันเปิดไฟอยู่
แกงใส่เลย
แต่ว่าใส่ทุกอย่างแหละเอ้า เจ้าคือแปลกประหลาดแถวบ้านมื้อนี้ มันสิแซ่บบ่น้อ
แซ่บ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 
แต่แก๊สบ่ติดจ้า
อีกอยู่
เอ้า บ่แม่นสิได้ซื้อใหม่ล่ะบ่
ไผว่าบ่อีก ซื้อก็ซื้อตัว
เกลือแม่ เกลือเด้แม่
จ้าอันนี้ชูรส
เค็มหนึ่งเค็มสองเอ้ยไม่ใช่ไตหนึ่งไตสองไตสาม
ข้างกองแขก
ไตซีดสี่
ไตกับไตพี่น้องเอ้ย
ไตกับไตว่าแต่แซ่บแม่นบ่
ว่าแต่แซ่บสร้าง
แม่คิดคันแม่สิแซ่บหลายๆแม่คิดสภาพตอนไปโรงพยาบาลเด้อแม่เด้อ
จ้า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 มันบ่ได้ไปหรอก
เราอยู่เบิดมื้อเด้แม่ เอาเบิ่งแหน่อีหลีเด้เบิ่งแหน่
ใส่แนวละนิดหน่อยเอาเนื้อเอาใส่พร้อมกันเลยพี่น้องไป ผักขี้เหล็กมันเปื่อยแม่บ่ได้บ่มันซ้ำแกงผักขี้เหล็กนี่ซ้ำไปแกงผักหอมกับหนังใส่แซ่บมัน เอ็นหมูใส่กันซื่อๆที่นี่ผักขี้เหล็กบ่เห็นเลยเป็นน้ำเอเล่ไปเลย โอ้ยพลาดพลาดผักขี้เหล็ก มารุ่นสิต้มเอาดอกจังเป็นใบงาม แล้วน้องรุ่นใบกระปรุงแล้ว
น้ำก็บ่น่าเดือด ผักชีก็ใส่ ผักชีลาวก็ใส่แล้ว
ไม่
ต้นหอมก็ใส่แล้ว แม่ชะอมมีไหม แม่ชะอมมีไหม
เนี่ยยังเอาถุงเอาไว้ใส่ดู
<laughs>
เขาอยู่เฮียนเขาจะไปแดนไปสร้างไหน
แกงผักขี้เหล็กบ่มีอั่นชะอมมันจะมาสิแซ่บ
ใส่ตรงนั้น
มันบ่หอมแหม
แม่นอีหลีบ่หอมอยู่ ข่อยสิย่างไปขอกะล่าแล้วมัน
เล่นน้ำฝน แม่ หม้อไหม้แล้วเขาแม่ไหม้แล้ว
คืออยู่
<laughs>
คืออยู่เรื่องหัวมัน
แม่ ค้างตั้งแต่5 โมงแลง ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว แม่ทำไมไม่ใส่ขึงอ่ะ
ใส่อยู่ข่อยเอาไปใส่เครื่องนู่นนี่ล่ะ ใส่กระโดงอย่าว่าเขิงกระโดง
ใส่หม้อตัว
กระโดดต้นข้าวมาอยู่พี่น้อง ไปจักเสียนั่นยังบอกอะไรลบคือแบบฟัง
บ่แม่นเพิ่นบ่ได้กับข้าวโดนเสร็จแล้ว คือ บ่ต้องเฮ็ดกับข้าว อันเป็นมื้อแหมพี่น้องแบบกินหยังแล้วก็แล้วมื้อนี้น้องชายเลามาเลาก็เฮ็ดกับข้าวให้น้องเลากิน ข้อยก็บ่กินข้าวแลงอยู่แล้ว บัดนี้เลางง
ซุมื้อบ่ได้เฮ็ดนี่มื้อนี้น้องเขามาเขาก็เลยเฮ็ด
บัดนี้ บัดนี้เลางง สิเฮ็ดอิหยังก่อน
มันง่วงง่วงอยู่นี่แหละ
น้องมาเฮ็ดมาไถหุดนาว่าติ
มาไถหุดหน้า เฮ็ดหน้าพี่น้องเอ้ย
ป๊าดกะละ
เขา ปานใดก็ค่อยเฮ็ดดอกเพราะว่าข่อยมัน
กะละมัง กะละมังใส่ข้าว ทำไมใหญ่แท้
กะละมังน้ำ
เฮ็ดอิหยังก็บ่คือบ่ถูกทหารเนาะเจ้าเนาะแม่
วันนี้แล้วไงถือทหารไหม
บ่ถูกอีหลี มื้อนี้ข้อยอันนั้นลูกกะตาอีหลี เฮ้ยข้าวติดหวดบ่ออกเลย
ติดนิดน้อยเดียวนึงคือเที่ยงอ้อมปากคนกวนอยู่
อืม มาอืม โอ้เช็ดน้ำตาไปนำ
ฮ้อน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 พี่น้อง พัดลมก็มีแต่ว่าบ่เปิดวะ
ผู้ใดห้าม
ฮ้อนคนจมเสียค่าไฟไหลาย
ผู้ใด
พิทยา
บ่แม่นยามเจ้าอยู่เจ้าก็เปิด แต่ว่ายามเจ้าไปเจ้าต้องปิดแม่ อันนี้ เจ้าเปิดเป็นแต่เจ้าปิดบ่เป็นบางทีข้อยมาเห็นแต่หลังจาก10ชั่วโมงนี่ข้อยบ่ให้ข้อยจ่มซะบ่เอา
โอ้ย
คนหาเงินมันยากคือหยังนี่หาเงินนั่น บ่แม่นหมายถึงว่าเจ้าเปิดแล้วเจ้าก็ต้องปิดยามเจ้าไป
ข่อยเลยบ่เปิด
อันยามมันนอนตื่นขึ้นแอร์นั่นบ่มีเดะสิปิดน่ะเราต้องไปเช็ก
ปิดอยู่ เช้าข่อยละปิด
อันนั้นมื้อก่อนเด้
ก่อนข่อยบ่ได้ปิดข่อยบ่ได้
<laughs>
ข่อยบ่ได้